เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนเนาะเอานะครับสมสำหรับในคลิปนี้นะครับพอสิบไปที่หลักสิบล่างสูตรสี่ตัวนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ หลักสิบล่างของเรานะครับ เราใช้เลขสองสูตรเนาะหลักสิบล่างใช้สองสูตรนะครับ ก็คือ ในตัวนี้เนาะนะครับ ในตัวนี้ก็คือหลักสิบล่างนะตัวนี้ นี่ก็คือหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้สามสี่ห้าหก เก้า สามสี่ห้าหกเก้า สูตรนี้หลุดเลยนะครับหลุดนะครับ แต่สูตรสี่ตัวนี้เข้านะครับห้าหกแปดเก้าเข้าที่เลขแปด ตัวนี้เนาะ เข้าเลขแปดนะครับตัวนี้ นะครับ ก็คือ ในชุดนี้นะครับถ้าเราจับไปก็จะเข้าที่แปดเจ็ดนะครับ เข้าตรงเลยแปดเจ็ดนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยแต่หลักหน่วยตัวนี้นะครับเราจับไปที่ เลขตัวที่เป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ นะครับ แล้วตัวนี้เราจับเอาสามตัวก็คือห้าหกเก้า นะเราไม่ได้จับเอาแปดนะครับเราเอาจับเอาตัวชนก็คือห้าหกเก้า นะครับมันก็เลยเป็นเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ นะครับมันจะเป็นห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับเราไม่ได้จับเอาเลขแปดนะครับเราจับเอาตัวชนเนาะเราจะไปดูตัวนี้นะครับสูตรสี่ตัวในหลักสิบ ล่างนะครับ ในตัวนี้นะครับหลักสิบล่างตัวนี้เดินดีมากเดินยาวต่อเนื่องนะครับ นะครับ การประมวลผลนะครับใช้หลักหมื่นสามครั้งหลักพันสองครั้งแล้วก็หลักสิบบนสองครั้งหน่วยร้อยหนึ่งหน่วยสองสองครั้งร้อยสามหน่วยสี่บวกเก้าจะเท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเดินแบบนี้นะศูนย์หนึ่งสองเนี่ยสามมาแบบนี้นะครับแล้วก็สามมาแปดมาแบบนี้เนาะนะครับมีเลขสี่ตัวนะ เดินแบบนี้เลยนะครับในชุดนี้ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ห้าหกแปดเก้ามาที่เลขแปด สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ ประมวลผลออกมาแล้วได้ศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับ การประมวลผลใช้หลักหมื่นสามครั้งนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขสี่ สี่สามครั้งเป็นสิบสองได้สอง นะครับ หลักพันสองครั้งก็คือเลขห้าสองครั้งก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์ หลักสิบบนสองครั้งเลขเก้าสองครั้งเป็นแปด นะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสี่ แล้วก็ไปหน่วยครั้งที่สองสองครั้งก็คือเลขแปด แปดสองครั้งเป็นหกได้หกนะครับ ร้อยสามเลขหนึ่ง ครับแล้วก็ไปที่หน่วยสี่ก็เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าคงที่นะครับ บวกกันเลยนะครับก็จะได้สองบวกแปดก็เป็นศูนย์ สี่บวกหกก็เป็นศูนย์ หนึ่งบวกเก้าก็เป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์ครับ ไปหนึ่งเป็นหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสองบวกหนึ่งเป็นสี่ ศูนย์หนึ่งสามสี่ ได้เลขศูนย์หนึ่งสามสี่ก็จะมีอยู่ประมาณทักสองงวดครับ ศูนย์หนึ่งสามสี่มาสาม แล้วก็ศูนย์หนึ่งสามสี่มาศูนย์ นะครับแล้วก็ไม่มีนะมีสองงวดวันนี้ได้หนึ่งศูนย์สามสี่นะครับเคยมาสามกับศูนย์นะครับสองตัวนี้มาสามกับศูนย์ ในงวดนี้นะครับก็คือหลักสิบนะครับ ล่างนะครับไปที่ศูนย์หนึ่งสามสี่ นะครับสำหรับสูตรที่มันหลุดนะครับก็คือ เป็นสูตรห้าตัวนะครับ สูตรที่หลุดเป็นสูตรห้าตัวเนาะ เป็นสูตรห้าตัว ในงวดนี้จะได้มาเป็นตัวใดเอาไปดูซะหน่อย สูตรห้าตัวตัวนี้นะสูตรที่หลุดเนาะ สามสี่ห้าหกเก้านะครับ ตัวนี้นะครับได้ศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับตัวนี้งวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมามาที่เลขแปด ตัวนี้นะครับออกไปที่แปดเจ็ด นะครับ ก็มาที่เลขแปด ในตัวนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับสูตรที่หลุดเนาะนะครับไปดูสูตรที่หลุดก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้เข้าเนาะนะครับสูตรที่หลุดนะครับในงวดนี้ก็คือ สูตรห้าตัวนะครับ ไปที่สูตรห้าตัวครับ สูตรห้าตัวจะเป็นชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือสูตรห้าตัว นี่ก็คือสิบล่างห้าตัวนะ นะครับ ในงวดล่าสุดนี้ได้ไปที่สามสี่ห้าหกเก้า มาที่เลขแปด นะครับงวดนี้ได้ตัวเดิม ได้ตัวเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมานี่หลุด แต่งวดนี้ได้ตัวเดิมนะสามสี่ห้าหกเก้า นะครับ ถ้าตัวที่ชนก็คือจะเป็นสามกับสี่ สองตัวนะครับตัวที่ชนนะครับ สามกับสี่แต่มันก็หลุดนะครับถ้าเลขหลุด มันจะเข้าหรือมันจะต่อนะครับหรือมันจะหลุดเพิ่มนะครับ ถ้ามันไม่หลุดเพิ่มมันจะมาสามกับสี่นะครับถ้ามันหลุดก็ปล่อยไป นะครับงวดนี้นะครับในสูตรสี่ตัว ตัวนี้เดินดีศูนย์หนึ่งสามสี่วันนี้ นะครับผมสำหรับในสูตรหลักสิบล่างนะครับ นะครับเนาะถ้าเราจะไปดูนะครับเลขวิ่งล่างสองตัว นะวิ่งล่างสองตัวนะ ถ้าจะไปดูวิ่งล่างสองตัว สูตรวิ่งล่างสองตัวนะครับสูตรนี้ นะครับก็คือสูตรที่เรานำเสนอให้เพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาก็คือเลขมันจะมีเลขตัววิ่ง นะวิ่งตัวเดียวสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับ ในงวดที่ออกสี่หกเนี้ยมันหลุดนะครับมันหลุดเราก็พักไว้เลยในเลขวิ่งตัวเดียวสองสูตรนี้เราก็จะมาที่ตัวนี้นะครับก็คือวิ่งล่างสองตัวนี้นะครับ นะครับเนาะในชุดนี้ก็การประมวลผลนี้เอามาตำแหน่งไว้ใช้หลักหมื่น นะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่สี่สองครั้งบวกสี่คงที่ได้เท่าไหร่ไปอีกสองแต้มนะครับ ประมวลผลได้สองศูนย์บวกไปอีกสองก็ได้สอง ศูนย์กับสองมาสองตัวเลยสองศูนย์หกแปดมาหกเก้าหนึ่งมาเก้าหนึ่งเลยศูนย์สองมาสองห้าเจ็ดมาห้า สี่หกมาหกสามห้ามาสามห้าแปดมามาห้าเจ็ดเก้ามาเจ็ดสองตัวสี่หกมาหก งวดล่าสุดนี้ได้หกกับแปด หกกับแปดมาแปดเจ็ดนะมาแปดงวดนี้ประมวลผลมาแล้วได้เจ็ดกับเก้า สองตัวนะครับ เจ็ดกับเก้าสองตัวนี่เป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง นะครับถ้าเราจะเอามาเทียบกับหลักสิบตัวนี้นะครับมันไม่มีเจ็ดไม่มีเก้าเพราะฉะนั้น นะครับก็เอาไปคู่กับเจ็ดเก้านะครับตัวนี้ นะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าสี่เจ็ดสี่เก้ามีเท่านี้ มีเท่านี้นะครับสูตรนี้เดินดีมากเรานำเสนอเพื่อนๆหลายวันแล้วตัวนี้ นะครับสองตัวนี้ ถ้ามันไม่ชนหลักสิบ เอาไปวางหลักหน่วยเลยนะครับตัวนี้ นะครับวางหลักหน่วยเลยนะครับสำหรับในชุดนี้ก็คือเจ็ดกับเก้าวิ่งล่างสองตัว นะครับไม่มีในหลักสิบ ก็วางหลักหน่วยเลยนะครับ สำหรับในหลักสิบล่างแล้วก็ตัววิ่ง นะครับตัววิ่งล่างสองตัวนะครับ นะครับสิบล่างสี่ตัววิ่งล่างสองตัวนะครับ จับคู่กันได้นะครับจับคู่กันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะคอยไปที่มาครบสองตัวล่างเนาะนะครับมาครบสองตัวล่างในงวดที่ผ่านมาก็เข่านะครับ มาครบสองตัวล่างนะครับ สำหรับในมาครบสองตัวล่างนะครับเขาใช้เลขสูตรเดียวโกโก้เลยนะครับ ใช้สูตรเดียวโกโก้เลย ถ้าเราเอาหลักสิบหลักหน่วยมาแยกนี้ก็จะได้ตัวเด่นเลยนะครับแต่เราจับเลขไม่หมดนะครับเราจับเลขไม่หมดน่าเสียดายหน้าเราเราน่าจะเอาตัวที่มันชนทั้งหมดเนี่ย ทั้งสองสูตรเนี่ยเอามาเทียบตัวนี้มันก็จะมีสามมีสี่มีห้ามีหก นะครับ เจ็ดไม่มี นะครับมีแปดแล้วก็มีเก้า ตัวนี้ก็จะมี สองไม่มีมีสาม มีสี่มีเจ็ดมีแปดก็มีสี่ตัวนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมี เก้านะครับตัวนี้ มีสามตัวนี้มีสี่มีห้า มีหก เจ็ดไม่มีมีแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด นะครับ เจ็ดสี่ นะครับเจ็ดสี่ยี่สิบแปดก็ได้ยี่สิบแปดคู่เท่านั้นนะครับ เราเทียบแล้วได้นี่นะครับเทียบแล้ว นะครับก็จะได้ไปที่สี่ ตัวนี้ได้ เจ็ดนะครับ เจ็ดตัวกับสี่ตัวจับคู่กันได้นะครับจับคู่กันได้ นะครับก็จะออกมาที่เอาถูกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเราเทียบเราเอาแต่สูตรนี้มาเทียบ มันเลยได้ห้าหกเก้านะตัวนี้ก็ได้สี่ตัวสามสี่เจ็ดแปดมันก็มีเจ็ดอยู่ นะคู่ขี้นี้ไม่ใช้นะครับในงวดต่อไปเราจะไม่ใช้ นะครับสำหรับใน ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งในมาครบสองตัวล่างในชุดนี้ เดินดีมากเดินยาวต่อเนื่องนะครับนี่นะแยกโดยหลักสิบหลักหน่วยได้นะครับ ก็จะได้ไม่ได้หลายตัวนะครับเนาะเอานะครับในคลิปต่อไปจะว่ากันต่ออันนี้นะครับจะมีเจ็ดกับเก้าแล้วมีศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดเก้ามีจะมีอยู่ในมาครบสองตัวล่างหรือไม่นะครับถ้ามีนะครับก็โอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับเอาสำหรับในคลิปต่อไปจะว่ากันต่อสำหรับคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ